ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของมาดามยูนะคะ เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้มาดามยูให้เด่นที่ ศูนย์ และ สี่ นะคะ ฮานอยวันนี้มาดามยูชอบ ศูนย์ และ สี่ ค่ะ ชุดตัวเจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็เป็นตัวเน้นนะคะ ฮานอยวันนี้เน้นที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด แล้วก็ สี่แปด ค่ะ ตัวเน้นก็คือตัวที่มาดามยูขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ ส่วนถ้าใครชอบลุ้น สาม ตัวมาดามยูก็จะมาให้ หนึ่ง หางนะคะ แปดศูนย์สี่ ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ใบแนวทางฉบับเดียวสามารถลุ้นได้ทั้ง สาม รอบนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันค่ะ แล้วก็ชมผลงานเมื่อวานนะคะ ผลงานฮานอยเมื่อวานก็เข้าเด้งๆเลยนะคะ รอบพิเศษทั้งรูดสี่รูดสอง แล้วก็ชุดตัดเล่น สี่สองสองสี่ ค่ะ แล้วก็มาเข้าที่รอบ วี ไอ พี รูดสอง เหมือนกันนะคะ ก็เข้าไปสองรอบนะคะสำหรับฮานอยเมื่อวาน ก็หลุดที่รอบปกติไปหนึ่งรอบนะคะ วันนี้ก็มาลุ้นกันใหม่ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ